หรือบางที ใต้บ้านคุณอาจมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ การค้นพบที่ทำให้ผู้คนรวยขึ้น Number one คือความโชคดีของคู่สามีภรรยาในรัฐโอไฮโอที่ไม่มีใครเทียบได้ หลังจากซื้อบ้านเก่า พวกเขาเริ่มปรับปรุงบ้านและเจอโฟลเดอร์สีเขียวในห้องใต้ดิน ทั้งคู่ไม่รอช้าที่จะเปิดออก ข้างในตอนแรกมีเพียงแค่หนังสือพิมพ์เก่าๆ แต่ความประหลาดใจเกิดขึ้นเมื่อพบมัดธนบัตรจำนวนมาก เงินสดที่อยู่ในนั้นมีถึง
23,000
ดอลลาร์สหรัฐ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น หนึ่งสัปดาห์ต่อมาทั้งคู่ยังพบโฟลเดอร์สีเขียวอีกใบ ซึ่งมีเงินสดอยู่
23,000 ดอลลาร์สหรัฐ
เหมือนเดิมทุกประการ Number 2 หากคุณคิดว่าเรื่องแรกเหลือเชื่อแล้ว เรื่องนี้ในตุรกียิ่งน่าทึ่งกว่า ย้อนกลับไปในปี 1963 ชายคนหนึ่งกำลังรื้อผนังห้องใต้หลังคาเพื่อปรับปรุงบ้าน เขากลับค้นพบสถานที่ล้ำค่าอย่างคาดไม่ถึง เพราะหลังผนังนั้นคือห้องที่สร้างขึ้นจากหินทั้งหมด และยังมีทางเดินทอดยาวที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ชายคนนั้นจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ หลังการสำรวจนักโบราณคดีสรุปว่านี่คือเมืองใต้ดินโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และประเมินค่าไม่ได้ บางครั้งโชคก็อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด และบ้านของคุณล่ะ อาจซ่อนอะไรไว้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ครั้งหน้าที่คุณรีโนเวทบ้าน อาจเจอสมบัติก็ได้นะ